กลุ่มงานยุทธศาสตร์ กองบริหารการสาธารณสุข เป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำนโยบาย ยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการทรัพยากรของระบบบริการสุขภาพ ทั้งภายในองค์กร และหน่วยงานส่วนภูมิภาค ให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ อำนวยการและสนับสนุนการดำเนินงานโดย นายแพทย์กรกฤต ลิ้มสมมุติ ผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุข และนางณปภัส นฤคน รองผู้อำนวยการและหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ โครงการพัฒนาจังหวัดต้นแบบ ครอบครัวมั่นคง สังคมสุขภาพดี แก้ไขปัญหาสุขภาวะมิติด้านสุขภาพ สังคม และเศรษฐกิจ ทั้งระดับบุคคลและครัวเรือน 4 จังหวัดต้นแบบ และมีแผนขยายพื้นที่ดำเนินงานให้ครอบคลุมทุกเขตสุขภาพภายในปี 2565 เพิ่มประสิทธิภาพ ระบบบริการสุขภาพไทย เป็นเจ้าภาพร่วมขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นที่ 13 การเสริมสร้างให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดี บรรลุเป้าหมาย แผนแม่บท และตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์กระทรวงสาธารณสุข การจัดอันดับประสิทธิภาพ ระบบบริการสุขภาพอยู่อันดับที่ 1 ใน 25 ของบลูมเบิร์ก มีการให้คะแนนตามเกณฑ์มาตรฐานสภาพัฒน์จำนวน 78 โครงการ เพื่อคัดเลือกโครงการสำคัญในการดำเนินงานปีงบประมาณ 2566 บริหารจัดการ ควบคุม กำกับติดตามงบประมาณ งบดำเนินงาน งบอุดหนุน งบบูรณาการ งบรายจ่ายประจำ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคกว่า 1,640 ล้านบาท สนับสนุนและติดตามงบประมาณในการแก้ไขปัญหา และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด-19 แก่หน่วยงานส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคกว่า 9,700 ล้านบาท สนับสนุนข้อมูลชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ได้รับการพิจารณาอนุมัติกว่า 4,000 ล้านบาท บริหารจัดการ ติดตาม ควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณ ภายในกองบริหารการสาธารณสุข งบประมาณกว่า 55 ล้านบาท ผลการเบิกจ่ายคิดเป็นร้อยละ 99.97 แผนงานบูรณาการรองรับสังคมสูงวัย ขับเคลื่อนนโยบายระบบบริการสุขภาพผู้สูงอายุ แบบบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน จัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาลทุกระดับกว่า 360 แห่งทั่วประเทศ ผู้สูงอายุได้รับการคัดกรองสุขภาพกว่า 780,000 คน ขับเคลื่อนผลการดำเนินงานของกองบริหารการสาธารณสุข ตามคำรับรองการปฏิบัติราชการของหน่วยงาน จำนวน 11 ตัวชี้วัด ผลการดำเนินงานรอบ 12 เดือน 4.9633 คะแนน ร่วมเป็นคณะทำงานติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ระดับหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลาง ประเมินผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 4 ปี กองบริหารการสาธารณสุข 4 ประเด็นยุทธศาสตร์ 16 ตัวชี้วัด ผ่านเป้าหมายร้อยละ 81.25 สำรวจความพึงพอใจผู้รับบริการ และนำผลที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาผลงานของหน่วยงาน ผลความพึงพอใจปี 2564 อยู่ในระดับมาก เพิ่มขึ้นจากปี 2563 ร้อยละ 5.49 ขับเคลื่อนองค์กรแห่งการเรียนรู้ และมีความสุข ตามแนวคิดความสุข 8 ประการ มุ่งสู่การเป็นองค์กรแห่งความสุขที่มีคุณภาพ และเป็นต้นแบบโดยการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ตามแผนพัฒนาบุคลากร 11 หลักสูตร มีผู้เข้ารับการพัฒนารวม 312 ครั้ง รวมทั้งพัฒนาปรับปรุงกองบริหารการสาธารณสุข ให้เป็นองค์กรน่าอยู่น่าทำงานด้วยกิจกรรม 5 ส ส่งเสริมภาพลักษณ์ ยกระดับองค์กรให้มีความทันสมัย ถ่ายทอดผลงานตามภารกิจด้วยจุลสารออนไลน์สถานีกบรส ปีที่ 1 ส่งเสริมการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของบุคลากรและประชาชน ตามแผนปฏิบัติการข่าวสาร และแผนพัฒนางานประชาสัมพันธ์ และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านสุขภาพ ตามภารกิจของหน่วยงาน มีผลสำเร็จตามแผนร้อยละ 90 ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Fanpage กบรส รายการวิทยุ LINE รวมกว่า 600 ครั้ง และถ่ายทอดภารกิจองค์กร ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ผ่าน Facebook Live 5 ครั้ง
ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ พัฒนาหน่วยงานภายใน องค์กรคุณธรรม ด้วยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของบุคลากร ขยายเครือข่ายคุณธรรมจากภายในสู่ภายนอกองค์กร ใช้ระบบเครดิตสังคม ถอดบทเรียนบุคลากรและหน่วยงานที่มีการพัฒนาคุณธรรมเด่นด้านจิตอาสา บุคลากรมีพฤติกรรมตามค่านิยมสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น 3 ด้านจาก 5 ด้าน ทำให้กองบริหารการสาธารณสุข ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ ในการนำเสนอผลงานวิชาการ การดำเนินงานเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ระดับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และชนะเลิศ ระดับกระทรวงสาธารณสุข
มีการร่วมมือร่วมใจกันของบุคลากร ความสนับสนุนจากผู้บริหารนะคะ ก็ภูมิใจมากค่ะ
ส่งเสริมการให้บริการประชาชน โรงพยาบาลบุษราคัม เป็นแกนหลักในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามบุษราคัมกว่า 3,700 เตียง โดยการบูรณาการ แต่งตั้งคณะกรรมการ จัดทำโครงการ จัดสรรงบประมาณ สื่อสารข้อมูลผ่านเพจโรงพยาบาลบุษราคัม รวมทั้งบริหารจัดการร่วมกันทุกภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกกระทรวงสาธารณสุข สามารถเปิดให้บริการได้ใน 14 วัน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงปัจจุบัน รองรับผู้ป่วยโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เขตปริมณฑล พื้นที่ใกล้เคียง และกรุงเทพมหานคร ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียต่อชีวิตประชาชนในประเทศ กลุ่มงานยุทธศาสตร์ มุ่งมั่นทำงานเป็นทีม ดำเนินงานสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี ด้านสาธารณสุข สู่เป้าหมายให้กองบริหารการสาธารณสุข เป็นองค์กรนวัตกรรมสมรรถนะสูง เพื่อระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ ทันสมัย และเป็นสากล อย่างยั่งยืนสืบไป